โควิด 2019 จะอยู่กับเราอย่างน้อยอีก 1-2 ปี ปัจจุบันในสถานการณ์โควิด 2019 ถึงแม้จำนวนคนไข้จะลดลงไปอย่างมาก ปัจจุบันยังไม่มีการผลิตวัคซีนออกมาที่สามารถใช้ได้ ที่เกิดการระบาดของโควิด 2019 สิ่งที่เราคำนึงถึงมากที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายของพวกเราทุกคน หลังจากนี้ไป สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงมากที่สุดก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของปากท้องของพวกเราเองที่จะมีผลเป็นอย่างมาก สิ่งที่ผมอยากคุยกับทุกคนในวันนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะมีปัญหาอะไรบ้าง อันที่ 1 เงินมากกว่า 80% ของประชากรทุกคนมีรายได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่ารายจ่ายก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้น จงใช้เงินอย่างประหยัดอะไรที่ไม่จำเป็นของฟุ่มเฟือยทั้งหลาย ก็ควรจะหลีกเลี่ยงงดใช้นะครับสำหรับทุกคนที่มีงานอยู่ ถือว่าท่านมีความโชคดีที่สุดแล้วที่จะได้ทำงานนั้น มีหลาย ๆ ธุรกิจในปัจจุบันที่ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนปกติได้ ร้านอาหารสถานบันเทิงทั้งหลาย สนามกีฬาทั้งหลายที่ไม่สามารถกลับมาได้ ก็จะมีผลกระทบต่ออัตราการว่างงานของคนเนี่ยมากมาย ถ้าเกิดเรามองในแง่บวกก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมีโอกาสในการที่จะใช้เวลาคิดถึงอนาคตของเราว่าเราจะทำอะไรบ้าง สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้ก็คือการศึกษาครับ การศึกษาที่ดีที่สุดในช่วงนี้ก็คือ ท่านจะต้องมองอนาคตว่าโลกใบนี้ต้องการอะไรบ้างการศึกษาในอนาคตสิ่งที่ต้องการทักษะความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียทั้งหลาย การตัดต่อวิดีโอ การตลาดออนไลน์ ผ่าน Facebook ผ่าน YouTube ทั้งหลายเนี่ยอันนี้เป็นทักษะที่ท่านสามารถเรียนรู้ได้ในปัจจุบัน ที่จะตอบสนองต่อความต้องการของโลกที่เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่องสำหรับท่านที่ทำงานอาชีพอิสระนะครับ เช่น ช่างภาพ ช่างทำผม หรือว่าช่างตัดผมทั้งหลาย ก็อาจจะพัฒนาในช่วงที่ผ่านมาท่านอาจจะมีงานน้อยลงนะครับ ท่านอาจจะพัฒนาเพิ่มช่องทางโดยการทำคอร์สสอนออนไลน์นะครับสำหรับบุคลากรที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสุขภาพ ด้านทางสาธารณสุขที่ผ่านมา เมื่อโควิด 2019 มาถึง โลกทั้งใบต้องการแต่พวกท่าน ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์ก็มีประกอบด้วยแพทย์เภสัชพยาบาล และนักเทคนิคการแพทย์ ท่านจงภูมิใจงานที่ท่านทำอยู่เนี่ยได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างดีที่สุด ขอให้พวกเราศึกษาหาความรู้พัฒนาทักษะของพวกเราเอง ตั้งใจทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่คนไข้ของพวกเรา จากการระบาดของโรคโควิด 2019 ต่อจากนี้ไป เราคงไม่เห็นการรวมตัวของผู้คนมากมายเหมือนในอดีต เช่น งานคอนเสิร์ตที่มีคนมาฟังเป็นหลายพันหลายหมื่นคน การจัดประชุมงานใหญ่ๆ การรวบรวมของคนมากๆ หรือแม้กระทั่งในสถานที่ทำงานต่างๆ ที่เคยแออัดด้วยผู้คน ก็จะกระจัดกระจายด้วยเรื่องของ Social Distance สายการบินราคาถูกที่มีอยู่ ก็คงจะไม่ถูกอีกต่อไป การเดินทางจะเป็นสิ่งที่ยุ่งยากมากขึ้นในอนาคตเพราะว่าเรื่องของ Social Distance จะเพิ่มต้นทุนของการเดินทางมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการเดินทางก็จะมีราคาสูงเพิ่มมากขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องคิดต่างทำต่างหมั่นพัฒนาตนเอง รักษาตนเองให้ดี รักษาสุขภาพตนเองให้ดี ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด พัฒนาหาความรู้ใหม่ๆ หาทักษะใหม่ๆ ที่จะตอบสนองต่อโลกใบนี้ได้ จงหมั่นเรียนรู้และทำงานให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น จงทำตัวให้มีคุณค่า เปรียบเสมือนกับอากาศที่มนุษย์เราขาดมันไม่ได้แม้แต่นาทีเดียว